Gratulerer med tjugoårsdagen
ขอบคุณครับ
สุขสันต์วันเกิด ยี่สิบ ปีนะอเล็กซานเดอร์
ครับ
Elsker deg. God helse og lykke til med alt. Elsker deg, du vet. อืม สุขสันต์วันเกิด วันนี้อเล็กครบ ยี่สิบ วันวันที่ เก้า เดือนมิถุนายน อเล็กครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ก็คือ เป็นหนุ่มแล้วเด้อทุกคนลูกชายข่อย เลี้ยงลูกมาได้ ยี่สิบ ปีแล้วเนี่ย
เออ
เออแม่ก็แม่ก็บอกแม่ก็บอกอเล็กตะกี้ว่าปรารถนาให้อเล็กมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็โชคดีกับสิ่งที่อเล็กทำทุกอย่างเลยลูกนะ เพราะว่าอเล็กเก่งอยู่แล้วก็อเล็กเอาตัวรอดอยู่แล้วเรื่องต่างๆเนาะแค่แบบมีสุขภาพแข็งแรงแค่นั้น
ครับ
เป็นเด็กดีของทุกๆคนที่เห็นอเล็กก็เอ่ออเล็กก็เป็นเด็กดีแล้วกันเนาะเออนั่นแหละก็แม่ไม่ได้แม่แม่เออ jeg håper ikke noe annet til fra deg.
ครับ
Bare god helse og uh, lykke til bare.
ครับ
อืมจะไปเออวันนี้มี present ทุกคนวันเกิด แล้วก็จะมีเซอร์ไพรส์อะไรนิดๆหน่อยๆบอกเลย นั่นแหละ มีนิดๆหน่อยๆรักนะหยอง รักอเล็กเป็นเออเป็นลูกที่ดีของแม่นะ โอเค